สวัสดีค่ะทุกคน เราก็มาเริ่มล้างผักกันเลยดีกว่านะคะ อันนี้มิ้นจะล้างไปแล้วเมื่อคืนด้วยน้ำก๊อกนะคะ แล้ววันนี้ก็เลยใส่เป็นน้ำเปล่าแช่เขาอีกรอบหนึ่งค่ะ ปกติแล้วที่ไทยเราจะใช้ขนมปังกรอบกันใช่ไหมคะ แต่ว่าในที่โอมานนะคะ เขาจะใช้เป็น pita bread หรือ arabic bread นะคะ เป็นตัวเดียวกันค่ะ ก็ขนมปังแบบนี้เนี่ยจะใช้กันอย่างแพร่หลายเลยนะคะ ในประเทศทางฝั่งตะวันออกกลางนะคะ หรือแถบเมดิเตอร์เรเนียนค่ะ ขนมปังแบบนี้นะคะนำไปทอดแล้วเด็ดมาก สายรักสุขภาพนะคะ อาจจะไม่ปลื้มกับการทอดขนมปังแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเราพูดถึงคุณประโยชน์ของผักร็อกเก็ตแล้วนะคะ เขาอุดมไปด้วยวิตามินมากมายเลยนะคะ อย่างเช่นวิตามินซี วิตามินเค วิตามิน B วิตามิน A ค่ะ แถมเขานะคะยังมีทั้งธาตุเหล็กนะคะ ที่ช่วยป้องกันการเกิดโรคโลหิตจางนะคะ ใครอยากแก้มแดงนะคะ เราก็มีมะเขือเทศค่ะ ถ้าเกิดอยากให้แดงเร็วเนี่ยก็ไม่ต้องทานเข้าไปนะคะ ให้แปะไว้ที่แก้มเลยค่ะ สำหรับใครที่ชอบหอมนะคะ วันนี้ระวังนะคะ เพราะว่าจะถูกหอมค่ะ เอาร็อกเก็ตมาสะเด็ดน้ำนะคะ ใส่มะเขือเทศนะคะ หอมแขก แล้วก็แป้งพิต้าทอดนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือน้ำเชื่อมทับทิมค่ะ น้ำเชื่อมทับทิมตัวนี้นะคะ เขาจะมีรสชาติของความหวานแล้วก็ความเปรี้ยว ซึ่งเข้ากันได้ดีกับผักร็อกเก็ตอันนี้มากเลยนะคะ เมนูนี้นะคะ ง่ายๆ แต่ขอบอกว่าอร่อยมากนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ